สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องครับ คือฝนตก เมื่อตอนประมาณ ทุ่ม ตกมาแบบปล่อยๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ ผมก็เพิ่งจะได้ลงมากรีดตอนตีสี่นะครับ ก็เลย จะมา กรีดยางให้พี่น้องดูว่า <coughs> ช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศแบบนี้ น้ำยางจะออกดีหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ภาพก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับพี่น้องครับ ฝนก็ดูท่าเหมือนใกล้จะตกแล้วนะครับพี่น้องครับ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนึงนะครับ ก็ไหลดีครับพี่น้องครับ เหมือนเคย ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นยางหน้าสูงนะครับพี่น้องครับ หน้าต่ำไม่มีแล้วตอนนี้ขึ้นหน้าสูงหมดแล้วครับพี่น้อง การไหลของน้ำยางก็ ปกติอยู่นะครับพี่น้องครับ ไหลปกติเหมือนช่วงที่อากาศร้อนๆครับอากาศร้อนๆก็ ก็ไหลดี ต้นจะเอียงๆนะครับพี่น้องครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับผม ตามปกติแล้วนะครับพี่น้องครับในช่วงอากาศ เย็นๆอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ก็ น้ำยางก็จะ ออกดี แต่วันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าในช่วงทุ่มหนึ่งนั้นเขาได้ ปล่อยๆมานะครับผม เพราะว่ามัน โอกาสที่มันน้ำยางมันจะกั้นนะครับมันก็ มีเยอะนะครับเพราะว่า มันโดนฝนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะครับผม ก็ไหลดีนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ช่วงอากาศเย็นๆ ก็ไม่ถือว่าเย็นนะครับพี่น้องครับ แต่ก็ไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่มันก็ยังมีความอบอ้าวอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องมารอดูว่า น้ำยางหยุดแล้วมันจะได้น้ำยางเยอะแค่ไหนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับยางก็ใกล้จะหยุดแล้วนะครับ ก็แทบจะหยุดแล้วแหละครับพี่น้องครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับผม นี่ครับผม ก็ ไม่ถือว่าออกนะครับพี่น้องครับ ถึงครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ แต่ก็ น้ำยางก็ ไม่ได้ออก เยอะกว่าปกตินะครับผมพี่น้องครับ ก็อย่างที่บอก ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับพี่น้องบอกที่ว่า ในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องมีฝนมามันก็เลย รู้สึกว่ายางมันจะกั้นๆยังไงไม่รู้นะครับ มันไม่ออก ไม่ออกเท่าปกติเลยนะครับพี่น้องครับปกติมันจะ รู้สึกว่ามันจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับ ก็ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องถ้ามีฝนปล่อยๆมาก่อนนะครับ มันก็จะ ยางน้ำยางเราจะกั้นนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วยังไม่มีฝนมา หรือ มีอาการเหมือนฝนจะตกนะครับ แล้วเรามากรีดมันจะน้ำยางมันจะออกดี แต่ถ้ามันมี เริ่มมีฝนปล่อยๆมาแล้ว แล้วมันหยุดไปแล้วเรามากรีด น้ำยางจะไม่ค่อยออกพี่น้อง ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับน้ำยางที่ได้ ในช่วงเวลาที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนตกลงมาก่อนหน้านั้นปล่อยๆนะครับผม มันก็เลยทำให้น้ำยางมันกั้นเนาะ ก็ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผมพี่น้องครับ ก็เหมือน เหมือนปกติหรือบางทีอาจจะน้อยกว่าปกติด้วยนะครับพี่น้องครับ ปกติในช่วงเวลาเช้าๆ ตั้งแต่ตีสองมาถึงเจ็ดโมงเช้านี่มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่น้ำยางออกดีเนาะ ที่ผมกรีดไปเมื่อเช้านี่ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับพี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมพี่น้องครับเพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม